ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกเพชรแบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนเพชรแบบฟรีๆนะครับคลิปนี้นะครับจะมีการแจกบัตร Garena ฟรีๆตามที่ทุกคนรอคอยนั่นแหละนะครับก็คือคลิปไหนถึง 5,000 คนดูพี่จะทำการแจกนะครับก็ถึงหลายคลิปเลยนะครับก็เรียกได้ว่าจะมารวบรวมแล้วก็แจกในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับจะเป็นบัตร Garena ตัวหนังสือจางๆนะครับน้องก็เป็นตัวเลขจางๆนะครับก็พี่จะรีวิวกิจกรรมไปด้วยนะครับแล้วก็พร้อมขึ้นเลขบัตร Garena ให้นะครับถ้าคนไหนเร็วคนนั้นก็ได้นะครับเนาะและถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าได้ไปแล้วนะครับเนาะก็คือมูลค่าเพชรที่จะได้นะครับก็คือ 1,060 เพชรนะครับเรียกได้ว่าถ้าคนไหนได้ไปก็เรียกได้ว่าจะได้เพชรเยอะมากๆนะครับเนาะเพราะว่าสามารถรับได้จากช่องพี่ช่องเดียวเท่านั้นนะครับเนาะก็จะมี2รางวัลนะครับก็พูดง่ายๆก็คือผู้โชคดีในคลิปนี้จะมี2คนนั่นเองนะครับเนาะก็แบบว่าคนละ 1,060 เพชรไปเลยนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนดูคลิปพี่ถึง 5,000 คนดูนะครับทุกคนก็ง่ายๆเลยนะครับกติกาของพี่นะครับแค่ 5,000 คนดูพี่ก็จะทำการแจกให้เลยนะครับและวันนี้มีข่าวหลุดมาอีกแล้วนะครับทุกคนก็คือ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับโกโจนะครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมอนิเมะนะครับ Free Fire นะครับไป collab กับอนิเมะเรื่องนี้อีกแล้วนะครับทุกคนก็ไม่รู้นะครับว่าจะอัปเดตเข้ามาเดือนไหนนะครับแต่ที่แน่ๆอัปเดตเข้ามาแล้วตอนนี้นะครับหรือว่ามีรูปหลุดเข้ามาแล้วนะครับในวงในเขารู้กันหมดเลยตอนนี้นะครับก็เลยแบบว่าอาจจะเป็นข่าวลับนะครับที่ทุกคนเตรียมตัวรอเลยนะครับเนาะสำหรับชุดที่จะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพหลุดนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็ถือว่ามีชุดตัวนี้เป็นชุดตัวแรกนะครับเนาะจะไม่เหมือนนะครับในส่วนของกิจกรรมนารูโตะนะครับที่มีบทที่1บทที่2อะไรประมาณนี้นะครับกิจกรรมตัวนี้นะครับเรียกได้ว่านะครับก็คือจะอัปเดตเข้ามาทีเดียวเลยนะครับแต่ละชุดโคตรเท่เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับแต่ละชุดนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามันเท่จริงๆนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยชุดโกโจนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับมีการทดสอบและลงมาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องก็เตรียมรอดูได้เลยนะครับน้องว่ามันจะเท่แค่ไหนนะครับและมันจะเอาเรื่องแค่ไหนนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็เตรียมรอดูได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า Free Fire หรือ Garena ของเราก็มีการประกาศด้วยนะครับก็คือเตรียมชิงเลขอันดับก่อนใครกับแพ็กกระต่าย galaxy นะครับเนาะความไว้ของพวกเจ้าข้าเป็นคนกำหนดเองอีก3วันเจอกันนะครับก็คือ อันนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมกระต่าย galaxy นะครับเนาะที่แบบว่า จะอัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นชุดตัวใหม่นะครับที่เราจะได้ชิงตัวเลขนะครับเนาะถ้าคนไหนที่แบบว่าสุ่มนะครับทุกคนถามว่ามันเป็นยังไงอะไรประมาณไหนนะครับสำหรับชุดกระต่ายกับแล็กซี่นะครับทุกคนก็คือใครที่มีชุดกระต่ายตัวเก่าอยู่แล้วนะครับเนาะหลบไปเลยนะครับเพราะว่าชุดกระต่ายกับแล็กซี่นะครับเนาะจะมีการกลับมาอีกครั้งนะครับทุกคนก็รอได้เลยนะครับในวันที่1จะมีการเปิดเล่นกิจกรรมนะครับเนาะและตอนนี้นะครับเนาะก็วันที่30แล้วนะครับทุกคนก็เตรียมตัวเล่นกิจกรรมได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มแน่นอน 100% นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะครับเนาะและเป็นกิจกรรมที่ทุกคนไม่ควรพลาดด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่แอบเสียใจสำหรับสายฟรีด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้เป็นกิจกรรมสายเติมนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มนะครับสำหรับซุปกระต่ายตัวนี้นะครับก็จะมีการแบบว่าซิงตัวเลขนะครับเนาะว่าคนไหนจะสุ่มได้ชุดที่เท่าไหร่นะครับพี่ก็ยังเห็นหน้าคนที่แบบว่าสุ่มได้อันดับ1หรือว่าชุดที่1ละกันนะครับเนาะแล้วก็อยากเห็นหน้าชุดคนที่แบบว่าได้แบบว่าเป้ามา9นะครับเนาะก็คือ93ตัว94ตัวอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าอยากเห็นมากๆเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเป็นชุดกระต่ายที่แบบว่าจะมีอัปเดตเข้ามานะครับก็นี่เลยนะครับสามารถรับชมได้แบบว่าเต็มๆได้ตรงนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าชุดกระต่ายที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือจะมีให้เราสุ่มนะครับเนาะนี่เลยนะครับแล้วก็มันจะมีให้เราเลือกนะครับเนาะว่าจะชุดไหนด้วยนะครับเพราะว่าอัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับแต่ชุดกระต่ายกาแล็กซี่นะครับมันมีพิเศษตรงที่ว่า เราจะรู้นะครับว่าเราจะได้ชุดที่เท่าไหร่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เรียกได้ว่ามันจะมีโนหนึ่งด้วยนะครับเนาะเรียกได้ว่าถ้าคนไหนสุ่มคนแรกนะครับคนนั้นก็เท่มากๆแน่นอน 100% นะครับแล้วก็การสุ่มนะครับทุกคนก็ยังเหมือนเดิมนะครับสุ่มหาโทเค็นเพื่อไปแลกในส่วนของชุดกระต่ายนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาในวันที่1หรือว่าอีกวันเดียวเท่านั้นนะครับก็จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับพี่คนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้ในส่วนของซุกตายนะครับทุกคนก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเพราะว่าจะอัปเดตเข้ามาครบเซตเหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่าซุกตายมันมีหลายชุดนะครับเนาะแต่ก็จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เตรียมตัวได้เลยนะครับอีก1วันเท่านั้นนะครับก็อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับทุกคนสำหรับซุกต่ายตัวนี้นะครับถามว่ามันเท่ไหมนะครับมันก็เท่นะครับมันออกแนวกาแล็กซี่นะครับเนาะเรียกได้ว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าชอบในส่วนของกาแล็กซี่อยู่แล้วนะครับน่าจะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับกระต่ายชุดตัวเก่าก็จะมีกลับมาด้วยนะครับเนาะไม่ต้องเสียใจนะครับสำหรับชุดตัวเก่าของกระต่ายนะครับทุกคนก็ เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ ที่สำคัญนะครับทุกคนก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังมีอีกกิจกรรมนะครับก็คือที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็จะมีทางด้านของท่าทางแจกฟรีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับท่าทางตัวนี้นะครับจะทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็เตรียมรอดูแล้วกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมดีๆกิจกรรมซุกกระต่ายตัวนี้นะครับจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีนะครับเนาะหรือว่าอยากได้ซุกกระต่ายตัวใหม่นะครับก็เตรียมรอดูได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละอันนะครับเนาะก็จะมีการอัปเดตเข้ามาแน่นอน 100% นะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้มานานนะครับทุกคนก็ตามนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่แบบว่าเห็นบัตร Garena พี่แล้วหรือยังนะครับฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนก็ถือว่าพี่แจกไปในคลิปแล้วนะครับพี่ขึ้นให้แล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สนับสนุนด้วยการกดไลค์กดแชร์ดีกว่านะครับเนาะก่อนที่แบบว่าจะ donate มาให้พี่นะครับทุกคนก็แค่กดไลค์กดแชร์นะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย